ครับชื่อนภัส แต้สุนทรไพเราะครับ ชื่อเล่นชื่อยิดครับปัจจุบันอายุ 24 ปีครับผม ก็รู้จักสเก็ตมานานแล้วครับตั้งแต่ช่วงม.ต้นแต่มาได้เริ่มเล่นจริงๆก็ช่วงม.ปลายนะครับม.4 ม.5 ครับผมก็ไปเล่นครับไปเรื่อยไประดับจังหวัดแล้วก็ไประดับประเทศจนถึงแบบเป็นทีมชาติอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสไปแข่งแบบในหลายๆประเทศเป็นตัวแทนทีมชาติไทยอะไรเงี้ยครับ ผมว่ามันเป็นได้ออกไปเล่นแล้วเจอเพื่อนแล้วก็มันแบบว่ามันไม่ตายตัวเหมือนกีฬาอื่นที่ต้องมีกฎตายตัวอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าสำหรับผมนะมันเหมือนแบบว่าไม่จำเป็นต้องเป็นยูนิฟอร์มที่แบบว่าสำหรับกีฬานั้นๆหรืออะไรเงี้ยมันเป็นแบบ บวกแบบความชอบเรื่องแฟชั่น เรื่องแบบว่าวัฒนธรรมอะไรแบบหลายๆอย่างเข้ามาอะไรเงี้ยคือแบบ ต่อให้เป็นเด็กสเก็ตเหมือนกันทุกคนก็แบบแต่งตัวคนละสไตล์กันได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ มันเป็นกีฬาที่แบบว่าเหมือนต้องท้าทายกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รู้จักครับผมเคย
ได้เคยเล่น
เล่นผ่านๆมาบ้างช่วงแบบว่าเพย์หนึ่งเพย์สองอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วจำได้ตอนเด็กที่เล่นอ่ะมันจะมีด่านหนึ่งที่แบบผมไปมาจริงๆด้วยชื่อว่าบรุกลินแบงก์อ่ะอยู่ในนิวยอร์ก
อ๋อใช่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 
ใช่ไหมพี่เพราะว่าจำผมมันจำไม่ได้หรอกว่ามันมีด่านในเกมแต่แบบว่าตอนพอไปถึงสถานที่จริงมันคุ้นมากเลยที่เนี่ยเหมือนเคยเห็นที่ไหนวะไอ้
ใช่
curve อย่างเงี้ย
ใช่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 
แล้วแบบเพิ่งมานึกได้ว่าแบบอ๋อจริงๆมันแบบคือบรุกลินแบงค์ที่นิวยอร์กนี่หว่าแล้วมันก็แบบเคยอยู่ในเกมภาคแรกที่ผมเล่นอะไรเงี้ย
อันนี้ก็พูดถึงก็ได้
เหมือนเป็นด่านแรกเลยด้วยซ้ำมั้งอันที่มันจะเป็นเหมือนอิฐแล้วเป็นแบบเนินขึ้นไปอย่างเงี้ย
เออ
โดย Tony Hawk Pro Skater นะครับผมเป็นซีรีส์เกม skateboard นะครับชื่อดังนะฮะที่ก็มีมาตั้งแต่ปี 1999 นะครับจากทาง Activision นะครับแล้วก็แน่นอนครับได้รับการสนับสนุนลงทุนนะฮะร่วมด้วยนะครับจากเจ้าของชื่อนะครับก็คือ Tonyhawk นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นโปรสเก็ตที่หลายๆคนก็คงรู้จักกันดีนะครับโดยตัวเกมภาคแรกนะครับก็เริ่มในปี 1999 นะครับแล้วก็เป็นแฟรนไชส์เกมนะครับที่ขายดีที่สุดในช่วงปีนั้นด้วยนะครับแล้วก็มีภาคต่อมาเรื่อยๆนะครับเรียกได้ว่าทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะโดยภาคที่เราจะนำมาให้โปรของเราเล่นในวันนี้นะครับก็คือภาค Tony Hawk Pro Skater 1 + 2 เป็นรีเมคนะครับผมภาค 1 แล้วก็ 2 นะฮะที่ลงให้กับเครื่องคอนโซลใน gen ปัจจุบันนั่นเองครับ
เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าอุปกรณ์นะครับก็จะมีสปอตไลท์เราลองเข้าไปดูมีอะไรอ๋อยังไม่มีอะไร <laughs> งั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันที่บอร์ดนะครับหรือแผ่นสเก็ต ทีนี้มันก็จะมีราคาใช่ไหมครับเหมือนของจริงเราก็จะไล่ดูไปเนาะว่าอ้าว ผิดปุ่มว่ามันจะแบบมีอะไรบ้าง นะอย่างอันนี้ก็จะเป็น Birdhouse Birdhouse นี่ก็จะเป็นแบรนด์ของ tonyhawk เขาเองเนาะแล้วก็อันนี้ Almost อันนี้ Shorty พวก อันนี้ก็คือถ้าเป็นเด็กสเก็ตแบบยุค 90 ก็คือจะชอบแบรนด์นี้มากตอนนี้เสื้อผ้าของแบรนด์เนี้ยที่ผลิตในแบบปี 90 คือราคาขึ้นมากครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นแบบเหมือนตำนานเหมือนกันนี้แต่ก็ทุกวันนี้ก็ยังอยู่
ครับ
วิดีโอที่ขึ้นชื่อของเขาเลยก็คือ Baker Tree ครับเป็นวิดีโอที่ถูกโหวตให้เป็นแบบวิดีโอสเก็ตยอดเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นใครสนใจลองไปดูครับพิมพ์ว่า Baker Tree ขึ้นเลยครับผม
ก็เกมนี้มันจะมีตัวละครให้เลือกด้วยนะครับ นอกจากโทนี่ฮอคนะครับไม่ได้เล่น
มีหน้าสเก็ต
tonyhawk อย่างเดียวนะก็
อันนี้เกมหลักๆมันก็จะบอกว่า ชื่อที่สีส้มมุมขวาบนครับมันก็จะบอกว่า ชื่ออะไรเขาอยู่เมืองไหน เนาะแล้วก็เป็นค่า stat ต่างๆของเขาอย่าง แอร์นี่ก็คือแบบเหมือนเล่นแบบว่า ramp ขึ้นไปแบบ การแอร์ตัวอยู่กลางอากาศอะไรอย่างนี้การลอยแล้วก็ ollie ก็คือการกระโดด speed spin switch อะไรเงี้ยคือเหมือนเขาก็จะเอา stat มาจากความถนัดของโปรสเก็ตคนนั้นจริงๆครับ ก็จะ ดูสายของแต่ละคนได้ว่าเขาจะเป็นคนเล่นสไตล์ประมาณไหนอะไรยังไง
ดูสไตล์ก่อนนะสไตล์นี่สำคัญนะ
สไตล์ก็
สไตล์นักสเก็ตแต่ละคนมันแตกต่างกัน
แตกต่างครับอย่างอันนี้ tonyhawk เขาตรงสไตล์เขาจะเขียนว่า vert vert ก็คือ รูปตัว U อะครับ ramp รูปตัว U เนี่ยที่เล่น
ครับ
ขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็ มีบอกบนสไตล์ก็จะมีบอกว่า เล่นขาไหนนำอย่างเงี้ยอย่าง tonyhawk เขาเขียนว่า goofy ใช่ไหม goofy ก็คือขาขวานำเป็นคนที่เล่นขาขวานำ Bob Burnquist นี่ก็ เป็นตำนานเหมือนกัน เล่นเล่นเหมือน tonyhawk ครับแต่ส่วนใหญ่จะเล่นพวกแบบว่า พวก mega ramp พวกอะไรครับที่เห็นแบบ drop มาสูงๆปุ๊บแล้วก็บินข้ามมาไกลๆอะไรอย่างเงี้ยครับ หาดูวิดีโอได้ครับคนนี้แบบว่า drop มาจากเฮลิคอปเตอร์อะไรอย่างนี้ คนนี้นี่ตำนานมากเหมือนกันอย่างอันนี้ก็จะเป็นแบบ โปรผู้หญิงนะครับ แบบช่วงนี้ คงจะเพิ่งมาในเกมในภาคนี้แหละครับเพราะว่ามันก็เพิ่งบูมแบบ skater ผู้หญิงอะไรอย่างนี้
ครับ
คนนี้ก็ดังอาโอรินิชิมุระนะครับเป็นเด็กญี่ปุ่นเป็นเด็กผู้หญิงญี่ปุ่นที่แบบว่าโดดเด่นมากครับช่วงนี้ แล้วก็คนนี้คนที่เล่นสเก็ตมันนานก็คงจะรู้จักอยู่แล้วแบบแอนดิวเรโนเฮ้ยผมขอเลือกตัวละครก่อนดีกว่าว่าเราจะเล่นเป็นตัวไหนดีงั้นผมเลือกคนนี้ละกันแอนดิวเรโนเนาะเพราะว่า
ใคร
ตอนผมเริ่มเล่นนี่ ผมรู้จักทีมนี้ทีมแรกแล้วแบบผมก็ชอบเขามากอันนี้ก็คือเหมือนเลือกภาคใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ภาคนี้มันคือ Pro Skater 1 + 2 นะมันจะมีภาคเป็นภาครวม แต่ว่าก็ยกระดับ
ครับผม
กราฟิกอะไรเงี้ยให้มันทันสมัยขึ้นนะครับ
ก็คือเหมือนแบบเอาเก่ามารีเมคใหม่
เห็นบอกเราบอกว่าเราเคยแข่งเนี่ยเราเคยได้ไป สถานที่ที่อยู่ในเกมด้วยใช่ไหมลองเล่าให้หน่อยได้ไหมนิดหน่อย
ใช่ครับผม ก็มันจะเป็นที่นิวยอร์กครับตรง
ครับ
LVS Skate Park
โอเค
ก็คือมันจะอยู่ตรงสะพานแมนฮัตตัน
อืม
มันอยู่ใต้สะพานแมนฮัตตันเนาะแล้วก็ตรงนั้นมันก็จะมีย่านบรุกลินมันก็จะมี
ครับ
spot ที่ชื่อบรุกลินแบงก์อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเราลองไปดูว่ามันจะมีอยู่ในนี้หรือเปล่าซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีหรือเปล่านะผมจำได้ว่า เคยเล่นตอนอยู่ภาคเก่าอ๋อนี่ก็มีรถ <laughs> รถชนเฉย
street นะ <laughs> ชนแท็กซี่นะ
street เกิน แต่ถือว่าสมจริงมากครับโดนชนแล้วล้มด้วย ก็ดูดีขึ้นนะพี่แต่ว่า ถ้าเราจะพูดถึงความสมจริงหรืออะไรเงี้ยเกมมันก็อาจจะแบบไม่ได้สมจริงขนาดนั้นแต่มันคงทำมาเพื่อให้เราเล่นสนุกขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่สำหรับคนที่แบบว่า
อ่า
ไม่ได้เล่นสเก็ตจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งแบบว่าถ้าอย่างดูง่ายๆเลยก็คือแบบเนี่ยบอร์ดมันไหลไปเรื่อยเองโดยที่แบบเราไม่ต้องไถอะไรอย่างเงี้ย อันนี้น่าจะเป็น จะบอกว่าเซ็นทรัลปาร์คไม่ใช่นะมันเล็กเกิน ผมลองเตะท่าเล่นดู อันนี้ก็คือ kickflip นะเวลาเราเตะมันก็มีชื่อท่าบอกอยู่
ใช่ครับ ว่า
อย่างนี้ อันนี้เรียกว่า kickflip kickflip ก็คือการ ollie แล้วก็แบบเตะแผ่นให้มันหมุนรอบนึง ที่เป็นแบบแผ่น flip เงี้ยอย่างเงี้ยมัน ถ้าในของจริงมันก็จะคือ handrail นะพี่แบบเราจับอะไรเงี้ย เนี่ยเราก็สามารถขึ้นไปเล่นได้อะไรเงี้ย
การใช้ท่าการจะทำท่าเนี่ยชีวิตจริงกับในเกมนะถ้ามันจะต้องต่อเนื่องเนี่ยมันยากไหมครับ
ยากมากครับ
ถ้าเป็นแบบในเกมแบบ
คือแบบว่าถ้าในชีวิตจริงนี่สองท่าขึ้นไปก็ถือว่ายากแล้วครับ
ให้มันแบบ
ใช่ครับก็คือแบบ
landing สวย
ต้องเล่นมีประสบการณ์มาประมาณหนึ่งเลยอ่ะ จะเล่นแค่สองสามท่านะพี่ไม่ได้แบบเท่า
ๆครับ
tonyhawk นะก็คือแบบว่า ก็คือยากมาก
มันจะยาก
ระดับหนึ่งใช่ เนี่ยในเกมก็คือแบบถ่ายได้ยันพื้นดิน <laughs> โอเคอย่างอันเนี้ย มันจะขึ้นที่มุมขวาบนเห็นไหมครับว่าเป็นสวิตช์
ครับ
ก็คือตอนนี้เรโนตัวที่อยู่ในเกมเนี่ยเขากำลังเล่นขาที่เขาไม่ถนัดอยู่ อันนี้ก็จะกลับมาเป็นขาข้างปกติมันก็จะเป็นสีฟ้า
มันมีผลมากมายแค่ไหน
ถ้าเป็นในชีวิตจริงคือมีผลมากครับ ถ้าเล่นท่าสวิตช์ในการแข่งขันนี่คือได้คะแนนเยอะมากๆเพราะว่า มันต้องเล่นมา ระดับหนึ่งเลยกว่าเราจะเล่นสวิตช์ได้ เราทำ combo ทำอะไรได้เยอะๆมันก็จะขึ้นแบบเป็นคะแนน special มาให้หลอดด้านซ้ายข้างบน
อ่าแล้วก็จะมาขึ้น
อย่างท่าเนี้ยยากมาก <laughs> ยากมากที่จะเล่นในชีวิตจริง อย่างไอ้ท่าที่ผมบอกยากเมื่อกี้ก็คือ back smith back smith ก็คือการเข้าด้านหลังแล้วเอา truck หลัง ไปเกาะไว้อย่างเดียว แล้วก็ด้วยความที่มันเตะท่าออกด้วย ก็อย่างที่ผมบอกเวลาแบบว่าเนี่ย เวลาเราขึ้นไปทำท่าอะไรบนเหล็กสักท่าแล้วด้วยแล้วการจะเตะท่าออกเนี่ยมันคือยากมากครับ
เนี่ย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 เฮ้ย
เอ้ย20,000กว่า
แล้วเดี๋ยวเราจะให้ลองไปทำลองทำท่านั้นในชีวิตจริงอ่ะไอ้ท่า 20,000กว่าเนี่ย
นี่ โอเค โอเคพี่ ไปยังไงเนี่ย หาที่เล่นยังไม่ได้เลย
เราเคยแบบประสบอุบัติเหตุบ้างไหมตัวเราเองอะแบบแรงๆมีไหม
มีครับผมนี่ก็จะเป็นผมไม่เคยหักนะแต่ผมจะส่วนใหญ่จะเป็นหลุดมากกว่า มีแบบหัวไหล่หลุดอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า ประมาณ40-50 ปีอะไรเงี้ยพี่จงต้องไปผ่าตัดเนี่ยอย่างตอนเนี้ยก็คือผ่าตัดหัวไหล่มาแล้ว ก็มีน็อตอยู่ในหัวไหล่อะไรอย่างนี้
ครับ
ก็คือหลุดจนแบบมันใส่เองได้จนแบบนึกจะหลุดเมื่อไหร่ก็หลุดนอนๆอยู่ก็หลุดอะไรอย่างเงี้ยพี่คือแบบมันหลวมมากแล้วก็มีข้อศอกหลุดนิ้วเท้าหลุดอะไรเงี้ยครับเอาจริงๆอ่ะทุกครั้งที่มันเกิดมันก็คืออุบัติเหตุนะเราไม่ได้ตั้งตัวอะไรเงี้ยเราไม่ได้คิดว่ามันจะล้มอะ <laughs> คือแบบอยู่ดีมันจะล้มมันก็ล้มเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งตัวเงี้ยมันก็จะเจ็บก็คือใครที่แบบอยากเล่นสเก็ตอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็จะแบบจะไม่พูดว่าเวลาใครมาถามผมก็จะไม่พูดว่าแบบว่าเอ้ยมันไม่อันตรายหรอกอะไรเงี้ยก็คือแบบอยากให้เตรียมใจไว้นิดนึงอะไรอย่างงี้
ศึกษาท่า
อย่างแบบ
safe ให้ดี
ใช่ครับคือเราจะไม่บอกว่ามัน ไม่อันตรายเลยก็ไม่ได้นะมันขึ้นชื่อว่ากีฬา extreme อะ
ครับ
ครับผมมันก็ต้องมีกันบ้างแต่ความสนุกมันก็อยู่ตรงเนี้ยแหละพี่อยู่ตรงที่แบบว่า สมมุติเราเล่นมา100ทีเงี้ยแม่งเราล้มมาแบบ99ทีอะไรเงี้ยแล้วทีที่100แม่งเสือกทำได้เงี้ยแม่งก็จะดีใจมากอะไรเงี้ยแบบเหมือนความพยายามวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย ใช่มันสนุกตรงเนี้ยครับมันก็เหมือนเป็นแบบ challenge ของตัวเองในแต่ละวันว่าวันนี้เราอยากไปหัดท่านี้อยากได้ท่าใหม่อะไรอย่างนี้ แต่แบบว่าถ้าใครหัดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็กลับมาเล่น tonyhawk เนี่ย น่าจะได้หมด <laughs> โอ้ใครอยากเล่นท่าไหนก็กลับมาหาใน tonyhawk ดู
ได้ เยอะกว่าของจริง
ใช่ เล่นวันเดียวคือเก่งเลยอันนี้ ถ้าเอาที่ความสมจริงก็คือ ให้เท่าไหร่ดี ขออนุญาตให้ต่ำละกันเนาะ
เต็ม10 อ่า
เพราะว่า ถ้าเอาสมจริงเต็ม10ก็คือสมจริงใช่ไหม การออกท่าทางมันก็สมจริงครับแต่ว่าบางอย่างมันก็เวอร์ไปอย่างการเล่น combo กัน ต่อ combo หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมให้สัก4แล้วกัน ใช่ครับถ้าเต็ม10เนาะความสนุกก็ ให้เต็ม10ไปเลยละกันเพราะว่า ผมว่าเกมมันแบบมันสนุกมันทำให้เราเล่นแบบไม่ต้องคิดอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเล่นได้เรื่อยๆคนที่เล่นสเก็ตจริงๆไม่เป็นก็เล่นเกมนี้สนุกได้ครับเพราะอย่างตอนผมเล่นตอนเด็กๆก็คือผมก็เล่นสเก็ตไม่เป็นเหมือนกันมันก็สนุกอยู่ดีกลับมาเล่นตอนนี้มันก็ยังสนุกอยู่ กราฟิก
ไอ้พวกนี้
ก็ให้เต็มไปเลยครับให้สัก9แล้วกันเนาะมันก็ยังมีบางเกมที่มันทำได้สมจริงกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็สวยสวยมากพี่ข้อดีที่ผมชอบคือมันเล่นแบบไม่ต้องคิดอะไรก็ได้เล่นแล้วแบบมันสนุกอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ผมพูดไปตอนเล่นว่าแบบว่าสมมติวันนี้เราเล่นของจริงมาหาท่านี้ไม่ได้กลับมาเล่นในนี้ก็เหมือนเป็นการระบายได้อีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างนี้ แต่ข้อเสียก็คืออย่างที่บอกคนเล่นสเก็ตเป็นจริงๆก็อาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันดูเวอร์ไปอะไรอย่างเงี้ย ใครที่ชอบความสมจริงมากๆก็อาจจะไม่ชอบใช่เพราะว่า
มันดูเวอร์ไป
ใช่ มันดูเวอร์ไปแต่มันสามารถเป็นเกมที่เล่นแบบไม่ต้องคิดอะไรก็ได้เราก็เล่นกดๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ข้อดีอย่างก็คือ ช่วงนี้หน้าฝนนะใครแบบ บ้านไม่อยู่ใกล้ park ในร่มหรืออะไรอย่างนี้ไม่รู้จะไปเล่นที่ไหนก็คือเล่นอันนี้อยู่บ้าน เล่นแบบไม่ต้องคิดอะไรถ้าอยากจะฝากบอกถึงคนที่สนใจจะเล่นสเก็ตหรือว่าคนที่อยากจะเล่นสเก็ตจริงๆอะไรเงี้ยครับก็ถ้าให้แนะนำก็คือ ผมอยากแนะนำว่า เรายังไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นของตัวเองก็ได้ลองยืมเพื่อนหรือคนรู้จักเล่นก่อนอะไรอย่างนี้แล้วพอ เล่นไปเราถูกใจมันจริงๆก็เราค่อยซื้อเป็นของตัวเอง เพราะว่าไอ้สเก็ตเนี่ยมันก็ราคาค่อนข้างสูงพอเราซื้อมาถ้าแบบเรายังไม่แน่ใจเราเล่นๆไปแป๊บๆเราเบื่ออะไรเงี้ยมันก็อาจจะเจ็บตัวเราเองอะไรเงี้ยครับผมเจ็บตัวที่นี่หมายถึงไม่ได้ล้มแล้วเจ็บตัวนะหมายถึงแบบว่าซื้อมาแล้วเราไม่ได้เล่นมันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าราคามันก็สูง แล้วก็ถ้าใครจะเริ่มเล่นใหม่ก็อยากแนะนำให้แบบว่าใส่อุปกรณ์ safety ก่อนอะไรเงี้ยครับไม่ต้องเขินครับเวลาใส่พวกสนับใส่หมวกอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็นผลดีกับตัวเราเองสมมุติเราล้มเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอุปกรณ์ safety ให้อยู่ที่เห็นเขาไม่ใส่กันก็คือเขาก็เล่นกันมาสักพักหนึ่งแล้วแบบมีความชำนาญในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปของเราในวันนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชอบกันไหมครับสำหรับการสัมภาษณ์นะฮะนักกีฬา skateboard กับเกม tonyhawk นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมยังไงก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับติชมนะฮะจะได้นำไปปรับปรุงต่อไปนะครับหรือว่าใครอยากให้ทำคลิปแบบนี้นะครับกับเกมไหนกีฬาอะไรนะครับผมสามารถบอกกันมาได้นะครับเดี๋ยวเราจะลองนำไปคิดดูนะครับผมถ้าทำได้นะฮะ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดกันนะฮะหรือไปกดติดตามได้ที่แฟนเพจ Erena บน Facebook กันก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน